ในเรกษาเดินใดนุเตียนแสดงยึงขยมบานแสนตะเต็งทุตวือกระพอสารพื้ซึ่งภาษากลองสมันช่วยเปียจะบอกอ้อยปวดขยมพ้องยึงขยมนางสมมุติ ตัวแทนจินอาจารย์อัปเสการเฮาปลึงจองใดคนเนียเยิงอากโนไทยในไม่เมียนมัวประการในแต่ความเสาะความเจริญตบัดยืนขยมมันรีบฉบับสำหรับทุกจำเมียนตรุยปรำกวมพ้องเปียนมาลูปลายสไลมวยคู่อาจยันตุ เทวาชลทลวิสเมยกกันทัปปนาคาติทันตา สันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาสาธุรัตนังกโรมิ สาธุสาธุองค์การพินทุนทางอุปนังพรหมาปฏินมังอธิกเบสุอคปโตปัญจปทุมมังทิสวาปฏิวันทานังนะโมพุทธายะสิโรเมพุทธเทวันจะนะรายะกันเจวะละลาเตพรหมเทวตาหะทเวหัตถิปัตเม สุราปเทวีสนุกันเจวะสัพพกมาปสิทธิเมพุทธังสิทธิเมธัมมังสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมสัพพสิทธิภวันตุเม สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังตลอดทั้งคุณพระบิดามารดาครูบาอาจารย์พระแม่ธรณีพระแม่คงคาตลอดทั้งเทพยดาทั้งหลายทั่วพื้นปฐพี อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จลงมาอยู่บนบ่าเบื้องซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จลงมาอยู่บนบ่าเบื้องขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จลงมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาลขออัญคุณครูบาครูตำรับครูตำราครูเวทมนต์กลคาถาครูนะโมกขและกปาครูอักขระของไทยจนดงปุที่ข้าเจ้าได้ศึกษามาและขออัญเชิญคุณครูบาที่ใหญ่ทั้งหลายเหล่านี้จงมาช่วยอวยพรให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิดและขออัญเชิญมาชุมนุมประชุมกันณสถานอันเป็นมงคลแห่งนี้ด้วยเถิดพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมสัพพสิทธิภวันตุเม 1 2 3 6 7 ប្រចាំវាចេញទៅវាទៅហើយនេះឲ្យកំណត់ធ្វើពិធីមកភ្លឹងចង់ដៃคนនេះយើងរវរនយវរធវរហរមុំពិកោកាយទីឋាន1 2 3 ចូលទៅអត់ទៅថ្ងៃវិញ បាទក៏នឹងប្រើវិលាខ្លះបន្តិចបាទព្រោះថាส่วนมากក៏នឹងបានចងដៃអេកមុនព្រោះថាយើងហែអានេះវាបានហែក៏เลยលើកមករួមគ្នាទាំងអស់បាទវាក៏ត្រូវនឹងប្រើវិលាខ្លះបាទអាគួយអត់ធន់នោះបន្តិចទៅបាទ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุอุกาสะผู้ปีไตขยมเลียบาปเลียบามสปีรกุณมนายเมียนทุปุมสอนัลมนองตะบัดโกนเนียนีห้องแสงตุมุหิเมีย ลูบานมุยแค่เทียมนุมแปรจิดุมเฮยนาง ลูบานแค่ปีระบายบุญปรำโซซาเกิดปัญจสาขานุกนองปฏิโส ทางคุยจ้องห้องนิ่งนงเมื่อนูบิมเบาอันจูบตวงโส ทางคุยแปรมุกตะเวกนองเนียกมานายกลุ้นนูโดสัตดูจวาที่เลือดกระหอลกระหายกระลูกมานายเคลียนบริโภคจำในจำนอเวงจอลโตลำเปงเนากนองจักรวาลเนียกมานายคลุนนูเดจอระนึงเพลิงบ้านปรำตนอบทงายเติบสราลจึงได้ สราชแปลง แล้วจงรีบกลับมาทันใด แม่เอาผ้ามาผลัดออกจากตัวสิ่ง ครั้นเห็นเจ้านอนดิ่งอยู่ยันยันแม่จึงไปเอาน้ำมาลูบนมนมนั้นก็เย็นลงทันใด ครั้นเห็นเจ้าร้องไห้นะแม่จึงอุ้มชู อุ้มลูกรัก ยกลูกใส่ตักให้ลูกรักเสวยนม ครั้นสว่างอารมณ์แล้วพระแก้วแม่ จึงปลอบขวัญ บุญคุณของพระบิดามารดาแม่ทนทุกเวทนาเป็นเหลือใจ บุญคุณของพระบิดามารดา หลักยิ่งกว่าแผ่นฟ้าสุดา ลัยบุญคุณของพระบิดามารดา หนักยิ่งกว่าแผ่นพระแม่ธรณีได้บวชทดแทนพระคุณท่านแต่ละที จงกระทำดี เถิดเงย เจยเจยมาสุคนจึงเป็นจอมอยเจยเยี่ยม อันจืนเปรียบเมียจอมอยปัว อเตียบังกัวรอรอยปัวเจยลึงคนเองเอ้ยจุลโมจับจับวิวิกำไม่รีเรียโอยนัดแนวอังกุยจำเนาบางปะอุนครบเนีย นิ่งเนียบางปนจิโดนจิตาแดลกิจิมเรียกสาทปีตุตาลตม ลึงคนเองเอ้ยจุลโมรุงรำเนเล่าแมวจำเนาตือจรูละเลียมเตียงกะเปเตียงจะลำเนเตลประเงยเวียเฮรีเรียรีเรียโตโม ตึกละลูกกระทบไตร กูไอ้กลาดนาหอยปลึง យកំនៅ អញ្ជើញភ្លឹងកូននា ទូលមកអយចាប់ មើលបែវប្រដាប់សពតសបៃថ្មី មានទៀងមៀយ៉ាងល្អ ពៀកពីងក៏ដៃ ពวดเอาทำไมทำไมร่วงจำคนนี้เอง แอแล้วแน่นา ออยอติกังคุยจำเนา ออยตีนพลือซอยประทีปรวงเปลือยสันโทสันเทา គ្រឿងផងក្រោបឆាយ សំបាយភៀគូមិនគោភ្លឹងកូននានងតៅ នៅលេងអែទីចងាយលយមួយ គឺព្រាកូននាយើងណា លឹងកូននាកមៃតនុដោយព្រៃសំសានស្ថានស្ងាត់ ឮតែមើលសត្វវាយំកងណា មានទៀងក្លាទូចក្លាធំត្រចាសវណ្ណសវា កនតោលុយណាដោយព្រៃបាទីមូ គឺជាកូននាណា លឹងកូននាកមៃតនុដោយព្រៃជ្រួងជ្រួជៀនកាដោយកាអយមកពីជួលបុត មកពីសមុទ្រគង្គា ភ្លឹងកូននាមកពីស្រែបែទៅខាងចំការ ព្រៃទូចធំផង មកពីដងអូរ មកពីបឹងពីបូរ តំលៃទូចធំ អស់ទៀងតែពីងលំខ្លង បជីនៅផងសទឹងអូលលំ តាភ្លឹងភ្លាកូននាឯង អូគ្នាគ្នាកំមៃនេះគ្នា អយប៉ងភ្លេចចោលទៅ លឺមាត់មេហៅអយភ្លឹងកូននាឯងឆ្លើយ លឺមាត់ហៅតាំងវយ អយភ្លឹងកូននាមក លឺមាត់បងប្អូនគោ អយមកអយឆាប់ អយមកអយប្រយ័ត្ននៅរូបនៅកាយ បាយក៏យនឹកទៅក៏យមាន កម្លាំងក៏យមាន អាយុវែងកំហែងច្រើនមក គឺជាកូននាយើងណា สี สุมังคละ สุขสวัสดี ณ บัดนี้ข้าจะเชิญเอาขวัญสมศรีเจ้านาค เข้ามาโฮมอาจจะในมื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปอยู่น้ำนำป่า ขวัญเจ้าไปอยู่นาต่างดาว ขวัญเจ้าไปชมสาวละอ่อนน้อยทางใด ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปเดินคีรีนอกเขต ขวัญเจ้าอย่าได้ไปเดินเที่ยวประเทศทางไกล ขวัญเจ้าอย่าได้หลงใหลป่าดงและพงไม้ ขวัญเจ้าอย่าได้ไปแล่นนำหมู่ลิงลม ขวัญเจ้าอย่าได้ไปชมนำหมู่ลิงคางเฒ่า ฝูงนกเขาและเสือสิงห์ ควายกระทิงและช้าง ขวัญเจ้าอย่าได้เดินเข้าถิ่นกว้าง ถ้ำหมู่ภูผา ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ขวัญเยอะ ขวัญเจ้าไปอยู่กำทั้งแดนไกลสุดเขต ขวัญไปชมประเทศพูนละทางกำไฟกะเมน ขวัญเจ้าอื่นมโนราช เห็นปราสาททรงสว่ามองแล้วให้เต้าคืน ข้อยจะเจิญเอาขวัญนาคเจ้าเข้ามาเฮา ข้อยสิเต้าเอาขวัญนาคเจ้าเข้ามา ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นนาทีทองเมืองนาค นางสนมหนุ่มน้อยหลายคนสอนให้เต้าคืน ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นสุลต่านอนุดา ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นกระแสน้ำกำไฟไกล ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นยมมานาลอยลง ขวัญเจ้าเคยไป
บ้าน บ้านออกมาใครมีได้เก็บ ยายจะเก็บ
ขอให้นาคเจ้าจงมีเดช
เรียนนะ